แสงสิเบิดแล้วเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเบิ่งปลา น้ำใสๆ ยายจ๋าเอาเข้าลงไปให้ ปลาสลิด ปลาสลิดตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ ตัวดำๆใหญ่ๆกำลังมาแหละเพื่อนๆ น้ำใสไหลเย็น ปลาสลิดนี่ถ้าเป็นแถวทางสุพรรณหรือว้าว เห็ดปลาเค็มเนาะเพื่อนๆ ปลาเค็มแดดเดียวหะนะเพื่อนๆ ว้ายตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆไซส์ใหญ่ ไซส์อัน โอ้ปลาข้อก็กำลังมา ปลาอื่นส่วนมากเพิ่นมักออกไปเบิดแล้วเพื่อนๆ เจ๊จ๋าปล่อยปลาสลิด ปลาสลิดปลาหมอเนาะเพื่อนๆถังนึงเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าย่าให้เอามาเฮ็ดกินนั่นละแต่ยายจ๋าเห็นว่าเพิ่นบ่ตาย ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นที่ยายจ๋าลงคลิปในถังนะเพื่อนๆ นั่นล่ะ ตายส่วนน้อยเพื่อนๆ ตายบางกะละมังน้อยๆหนึ่งเพื่อนๆ นอกนั้นปลาสดๆเลย นี่นะคะเพื่อนๆในบ่อเนาะค่ะ ในบ่อเราเองนะจ๊ะ ในบ่อเราเองเนาะค่ะ บ่อก็ยังฮกๆเหื่อๆนะคะ บรรยากาศบ้านนาหลังน้อยของยายจ๋าแบบว่า ก็อบอุ่นดีเพื่อนๆ อ่า ยายจ๋าบ่ได้ไปสองสามมื้อแล้วนะคะเพื่อนๆไปกับพ่อบ้านเนื่องจากมีเด็กมาฝึกงานฝึกงานเบิ่งเส้นทางเนาะค่ะเพื่อนๆก็เลยอ่าเพื่อนก็เลยไปกับพ่อบ้านนะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหลายๆเรื่องแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษเนาะค่ะเพื่อนๆท่านใดที่ ยายจ๋าไปล่ามาสายนะคะเพื่อนๆปลาสลิดเห็นบ่เพื่อนๆนี่ไซส์ใหญ่ๆนี่ ตัวดำๆนี่ ไซส์ไซส์นี่ค่ะเพื่อนๆเจ็ดแปดตัวได้กิโลนะคะเพื่อนๆเห็นบ่นั่นนะ เบิ่งกลางคืนแห้งเพิ่นขึ้นเป็นฝูงเลยเพื่อนๆ เบิ่งกลางคืน เพิ่นสิขึ้นเป็นฝูงเลยนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งอาจจะเบิ่งแบบว่า บ่ค่อยเยอะเนาะค่ะซ้ำนี้ก็มาอวดเนาะยายแบบนี้แบบเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะเพื่อนๆคือบ่ได้ลงทุนนะค่ะอันนี้เรียกว่าไม่ได้ลงทุนนะคะเพื่อนๆเป็นอย่างจะว่านั้นเอาบาเอาป่าที่มันออกจากไร่นาเฮาเพื่อนๆ แล้วยายจ๋าก็พาพี่ๆเพื่อนๆเบิ่งแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นวางไข่นะค่ะเพื่อนๆส่วนมากก็สิเป็นตัวเล็กตัวน้อยเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆผู้ๆๆๆเริ่มมาแล้วนะคะ ดำๆก็สิบ่ค่อยเห็นนะนะค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็สิเป็นตัวน้อย ตัวใหญ่เพิ่นก็สิดิ่งลงข้างล่างแน่ จะจะเอาข้าว ข้าวสุก ข้าวสุกกันเลยดีค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่คะ นี่เขากินเป็นแต่ใช่ได้เพื่อนๆเอ้ย ส่วนมากยายจ๋าก็บ่ได้ให้อาหารหยังเด้อค่ะ นอกจากอันเป็นข้าว พวกห้ำพวกข้าวปลายก็บ่ค่อยได้ให้ ส่วนมากยายจ๋าสิให้ปวกแบบเนี้ยนะ หาในที่ที่เรามีนะคะเพื่อนๆ นี่ มาแล้วนะคะ มาแล้วนี่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ ปลาแบบธรรมชาติเนาะค่ะเพื่อนๆก็บ่ก็บ่ได้เยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆก็พอ พอแบบว่า พอให้เฮาได้เบิ่งได้แยงเอาไว้กินแบบนี้เนาะค่ะเพื่อนๆเบิ่งดูหานะนะ ถ้ากลางคืนนี่ ส่องไฟฉายนี่สิเห็นเป็นฝูงเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นสิฟูขึ้นมาเนาะค่ะกลางคืนน่ะตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ มีประมาณสองฝูงนะคะเพื่อนๆตัวใหญ่นะคะ ส่วนตัวเล็กนี่เพิ่นสิอยู่ตาม อันป่านี่ละปอกแป๊ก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 เห็นบ่เพื่อนๆสิดังปอกแป๊กปอกแป๊กเนี่ย ช่วงนี้ป่าเพิ่นก็เริ่มไข่นะคะเพื่อนๆโอ้มาละ ผู้ดำๆเห็นบ่คะดำๆนะดำๆแม่นเลยมาเป็นฝูงเลยค่ะ มาแล้วนะคะนะ ดำๆเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆแสงแดดผัดเบิดก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ ถ้าถ้าตัวดำๆนี่ประมาณ เจ็ดแปดโตกิโลนะคะเพื่อนๆเฮาเบิ่งในน้ำว่าเออยังไซส์ใหญ่ขนาดนี้พอเอาขึ้นมาเพิ่นก็ใหญ่อะนะคะเพื่อนๆใหญ่ปลาสลิด อันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติบ่แม่นว่าเยอะแยะมากมายแล้วเอามาอวดอ้างอย่างอันนี้ อันนี้ยายจ๋ามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งว่า ยายจ๋าก็บ่ได้ลงทุนลงแรงอย่างอะนะคะเพื่อนๆนี่เบิ่งดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาซ่อนก็เริ่มสิเข้ามานะคะเพื่อนๆนี่นี่ มาแล้วนะคะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนี่ นี่ ปลาซ่อนก็เริ่มมากวนแล้วนะคะเพื่อนๆ อืม มาแล้วนะคะ มาแล้วนี่ มาแล้วนะคะ มาแล้ว ยายจ๋ามาให้เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งกันบรรยากาศเนาะค่ะ ที่อื่นๆเพิ่นมีทุนมีเพิ่นเลี้ยงแล้วก็โปรยหยังโปรยอาหารโปรยหยังอู้มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วนี่ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วนะคะ เพิ่นเห็นอาหารเพิ่นก็สิเริ่มมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแสงแดดผัดเบิดก่อนในบาดนี้มันสิส่องเข้าโทรศัพท์บ่นะนะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่นี่ แสงแดดก็สิเบิดก่อนหั้นนะค่ะเพื่อนๆแสงแดดเบิดก่อนแล้วหั้นนะ นี่ มาแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มมาเริ่มมา ถ้าเราเอาอาหารให้เพิ่นบ่อยๆเพิ่นก็สิจำได้ค่ะนะเพื่อนๆนี่เห็นบ่นี่มาแล้วมีแต่ตัวอ้วนพูๆส่วนมากเพิ่นรอดพูรอดไปพู แล่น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  อืมตัวใดที่บ่ย้าน ก็ฉลาดกินเพื่อนๆเห็นบ่เขากินข้าวสุกได้เนาะค่ะเพิ่นน่ะเป็นอาหารที่แบบว่า อัน สบายหน้านี่เนาะค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ ก็สิเบิ่งเพลินๆน่ะนะเพื่อนๆเฮาเลี้ยงแบบธรรมดา ส่วนปลาน้อยๆถ้าเบิ่งตอนเช้าเพื่อนๆพวกปลาซิวปลาสร้อยปลาซิวนะปลาซิวอ้าวปลาซิวใหญ่ๆเพื่อนๆ เพิ่นขึ้นยามมื้อเช้าหั้นนะค่ะเพื่อนๆเพิ่นขึ้นยามมื้อเช้ายายจ๋าก็ว่าสิ ไปขออัน ยายจ๋าว่าสิไปยืมบ่แม่นไปขอไปยืมอัน สะดุ้งหั้นนะเพื่อนๆไปยืมมุ้งมุ้งมุ้งใส่กุ้งหั้นนะเพื่อนๆเอามาใส่ อืม เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ มาแล้วเพิ่นก็เริ่มสิชินกับเฮาเพิ่นก็มาแล้วเพื่อนๆเริ่มมาเริ่มมาเรื่อยๆเพราะว่าปลามันเสียงปลามันสิดีดน้ำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะนะเพื่อนๆเพราะว่า อ่าคล้ายๆเพิ่นส่งสัญญาณกันยายจ๋าว่า <laughs> นี่นี่ เริ่มมาแล้ว กินแล้วก็ออกไปกินแล้วก็ออกไปนี่เพื่อนๆ ปลาซ่อนนี่กันนะ ปลาซ่อนสิตีงแห้ง กระบงถึงขนาดเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆแต่ปลาดุกยายจ๋าบ่ได้เลี้ยงนะคะปลาดุกบ่ได้เลี้ยง อาจจะมีปลาดุกธรรมชาติบ้างนะคะเพื่อนๆ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ก็เริ่มมา เริ่มมาอยู่มืดๆนะเพื่อนๆเพื่อนก็สิมา ที่มืดๆเป็นเป็นฝูงเป็นฝูงก็แม่นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋าก็ เอามาต้อนพี่ต้อนน้องซื่อๆเนาะค่ะว่า อ่ายายจ๋าพอมาอยู่บ้านแล้วจากที่เฮามีเงินเดือนเนาะค่ะเพื่อนๆพอเฮามาอยู่บ้านจากที่เฮามีเงินเดือนเฮาก็เฮ็ดหยังแน่ยายจ๋าก็ลดต้นทุนหลายๆอย่างเพื่อนๆลดต้นทุนการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็คือไก่เฮามีอยู่แล้วอย่างยายจ๋าทำคลิปก็ขายไปหลายรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ ยายจ๋าก็เริ่มคัด อ่า โตรุ่นแล้วก็โตแม่ออกไปให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะค่ะเดี๋ยวก็หน้านะแล้วก็จะค่อยเลี้ยงใหม่ค่อยดูแลใหม่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นอย่างที่อันเฮาเฮาเลี้ยง เฮาเลี้ยงระยะสั้นนะคะเพื่อนๆเราเราเลี้ยงระยะสั้นเนาะค่ะมันถือกับช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็ถือกับช่วงเฮ็ดนาพอดีนะคะเพื่อนๆเบิ่งดูบรรยากาศ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนมาช่วงนี้ฝนก็ ปล่อยๆปลายๆมาแบบลมส่วนมากจะเป็นลมมากกว่านะคะเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นลมมากกว่านะคะ อันนี้ก็มาอย่างเสียงพร้อมเว้าพร้อม นี่ นี่นะคะเพื่อนๆข้าวงามเพื่อนๆข้าวงามงามงาม นาปู่ ข้าวงามเพื่อนๆข้าวงาม บรรยากาศ เบิ่งดูนี่เพื่อนๆ บรรยากาศ นี่ ท้องฟ้า เป็นสีฟ้าสมเป็นท้องฟ้าเนาะ <laughs> ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า นี่ บรรยากาศหน้าบ่อหม้อบ้านนาหลังน้อยนะคะเพื่อนๆ ก็บ่ได้มีอย่างมากมายเพราะว่ายายจ๋าบ่มีหยังนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่ายายจ๋าไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็หน้านี่ก็เข้าก็สิเขียวก็จีไปเบิดยายจ๋าพามาเบิ่งป่าเพื่อนๆเนี่ย โอ้เริ่มมาแล้วพอเฮาหนีจากเพิ่นก็เริ่มเข้ามาว้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่เพื่อนๆ อืม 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 เป็นฝูงๆอยู่เพื่อนๆกำลังมากำลังมา ส่วนปลาสีทองนะจักไปทางใดแล้ว เมื่อกี้เห็นขึ้นตัวบักใหญ่อยู่เพื่อนๆ ปลาใน ปลาในนะเพื่อนๆมาแล้วนั่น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  นั่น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 พุ่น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  สิเข้ามาหาหมู่อยู่บ่บ่เข้าได้เพื่อนๆลิบลงอีกล่ะ โอ้ยายจ๋าว่าสิโซอุ้ยเดี๋ยวเนี่ยนั่นนะ น่าจะมาน่าจะมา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  นี่นี่เพื่อนๆนี่น่าจะมาโพโพโพ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยลิบลงไปอีกแล้ว โพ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 ให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งแน่นะ โพแน่โพแน่ บ่ยอมโผล่เด้อเพื่อนๆบ่โผล่เด้ บ่โผล่เด้อเพื่อนๆเด้อบ่โผล่เด้ สิโผล่ตอนใดน้อบาดนี่ บ่ยอมโผล่เด้อเพื่อนๆ เห็นแดงๆอยู่เห็นแดงๆอยู่ มีปลาในตัวหนึ่งตัวบักใหญ่นั่นๆๆๆเอามาแล้ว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  บ่แน่ใจว่าสิโผล่หรือเปล่าเอ้าเลี้ยวหัวกลับ เลี้ยวหัวกลับ เลี้ยวหัวกลับไปแล้วเอ้า ไปแล้วเพื่อนๆพอ เห็นแต่เงาๆดิฮะเห็นแต่เงาๆนะเพื่อนๆโอ้ยขึ้นมาโซ่หน่อยก่อนลูกเอ้ย นั่นๆๆๆๆนั่นเพื่อนๆนั่นน่ะเอ้าไปจ้อย บ่ยอมบ่ยอมขึ้นบ่ยอมขึ้นเพื่อนๆ บ่ยอมขึ้นมาโชว์ ไปละ ไปแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมา คือสิมาแต่บ่มาเพื่อนๆ เหมือนจะมาแต่ไม่มา เอาย่างออกไกลๆดูเผื่อเพื่อนสิมาเนาะ อืม บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดเนาะค่ะช่วงหน้าฝนเพื่อนๆ บรรยากาศดีค่ะข้าวเริ่มเขียวเริ่มเริ่มกลมว่าง่ายๆเพื่อนๆยังบ่มาเนาะค่ะกลมๆล่ะ เริ่มกลมแล้วเพื่อนๆเริ่มกลมละเริ่มกลมละเริ่มกลมแล้วบรรยากาศนี่ นี่ บ้านนาหลังน้อยบ่มีหยังยายจ๋าบ่ได้มีหยังนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรเลยนะคะไปทำงานหลายปีก็บ่มีหยังสรุปบ่มาเพื่อนๆพุดๆโผล่ๆอยู่ยายจ๋าว่าสิให้เพื่อนๆเบิ่งนะ ปลาใน ที่จริงจับได้แล้วก็ปล่อยเพราะว่าบ่กล้ากิน เขาตัวแดงๆเหลืองๆนะเพื่อนๆเหมือนพวกปลาคาร์ปปลาหยังแต่บ่แม่นนะคะเป็นปลาในเนาะค่ะปลาในโตเหมือนปลาตะเพียนนะเพื่อนๆ แต่บ่แม่นนะคะ เอ้าคือสิโผล่มาแล้วผัดลิบลงอีกเพื่อนๆโผล่มาแล้วผัดลิบลงอีก ยายจ๋าว่าสิให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆที่ผ่านเข้ามาให้ยอดซับยอดวิวนะคะขอบคุณหลายๆบอกว่าสิเป็นเพื่อนๆที่อยู่กับยายจ๋ามานานแสนนานเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆที่แวะเวียนเข้ามาบางจังหวะบางเวลายายจ๋าก็ซักซ้าเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ตั้งแต่ทำคลิปมาบ่เคยมีมื้อใดที่อันนั้นเลยนะค่ะเพื่อนๆบ่เคยมีมื้อใดว่าสิหยุดไปหาเพื่อนๆก็มีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเพื่อนเก่าๆเพื่อนใหม่ๆหรือว่า เพื่อนเก่าๆอีหลีก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะถ้ายายจ๋าบ่ได้ไปทั่วไปถึงเนาะค่ะเพื่อนๆเทคโนโลยีก็แฮ่งบ่ได้ล้ำทันสมัยคือหมู่เพิ่นนะนะเพื่อนๆ ก็เลยว่าบ่บ่ได้ไปฮอด ฝรั่งไล่เม็ดยายจ๋าก็คักคัก ฝรั่งไร้เม็ด พ่อบ้านว่าสิจัดทิ่ม มันไปงำเข้าเนี่ยป่องหนนะยายจ๋าว่าอุ้ยบ่ตัดให้มันได้กินซะก่อนแน่แบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่หลายอยู่นะคะเพื่อนๆผู้อยู่แต่ไปปลายผู้ ผู้ใหญ่แล้วอยู่แต่ไปปลายผู้นะคะเพื่อนๆนะนะใหญ่แล้ว อยู่แต่อยู่แต่ปลายปิดนะเพื่อนๆเอาไว้กิน เนี่ยป้องกับไปเกลืออันไปก้นทั่วมายายจ๋าก็บ่ได้ไปซอยเลยข้าแต่นอน นี่ บรรยากาศงามงาม บรรยากาศงามอีหลี ข้าวยาป้องงามงามเพื่อนๆมึงดูดิเพิ่นยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่ โอ้ ย่ายังบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้เพื่อนๆ อันนี้ข้าวยายจ๋า ยายจ๋าก็ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีก นี่ ให้นี่เป็นอย่างมันจะงามพิเศษเป็นพิเศษเนื่องจาก มันติดกับเฮือนมันติดติดกับอันเวลาฝนตกมาน้ำสะอย่างลงมาแบบนี้ค่ะนะยายจ๋าคิดว่าแบบนี้เพราะว่า ส่วนมากมันสิเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆนี่นาใกล้บ้านมันมักสิงามถึงแม้สิบ่มีต้นไม้มันก็งามนะคะเพื่อนๆผมกลมอุลูอุลูดแล้วนะคะเพื่อนๆกลมงามแล้วนะคะนี่นี่ งามแล้วนะคะนี่นี่ ถ้าดำแห้งสิงามให้นี่เพื่อนๆปีหน้าต้องดำแล้วเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าแซมที่แบบว่า เพิ่นบ่ขึ้นนะนะเพื่อนๆพอแซมขึ้นมาเป็นเงาเป็นกอดีคักเพื่อนๆแต่กอถ้าในให้นี่เป็นแบบนี้เบิดเนี่ยยายจ๋ารวยเข่านะคะเพื่อนๆงามให้เดียวนี่ล่ะเพื่อนๆยายจ๋ามาอ้างให้เดียวนี่ล่ะบรรยากาศนะคะให้เบิ่งกับบรรยากาศ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนะคะเพื่อนๆพอบรรยากาศที่ฝนออกแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆบรรยากาศที่ฝนออกแล้วก็นี่ก็เป็นประมาณนี้ล่ะเพื่อนๆเฮ็ดก็ออกละบาดนี้ค่ะ เฮ็ดก็ออกรุ่นสองเฮ็ด เฮ็ดปวกเฮ็ดหยังก็ออกรุ่นสองแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นี่ ที่นี่คือบ้านนาหลังน้อยของยายจ๋านะคะยายจ๋าก็นอนนี่แน่นอนบ้านแน่แต่ส่วนมากสินอนนาเพราะว่า เราก็อยากมาสร้างครอบครัวของตัวเองแบบนี้ค่ะนะคะหลานก็อยู่กับย่ากับเมื่อมาเมื่อมาแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่พุ่นแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆตอนแรกก็มานี่แต่มื้อนี้ยายจ๋าขี้คร้านขับรถมอเตอร์ไซค์มันก็บ่ได้ไกลนะคะสองกิโลกว่าๆก็ฮอดบ้านแล้วค่ะนะคะแต่ก็ขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านนะคะเพื่อนๆอันนี้มาเว้าให้เพื่อนๆฟังหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเนาะค่ะ สู้ชีวิตนี่ไผสู้อยู่บ่ <laughs> การระยะนึงยายจ๋าก็ช่วงนี้คือบ่ได้ห่อข้าวต้มเลยเพราะว่าฝนมันตกใบตองมันเปียกยายจ๋าก็ บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเพื่อนๆก็เลยแบบว่าโจะว่างไปโจะว่างไปนะคะเพื่อนๆก็เฮ็ดอย่างอื่นเมื่อคืนนี่ก็ไปซื้อผักซื้อมีซื้อปลาทูซื้อหยังไปให้ย่าขายเนาะค่ะเพื่อนๆแบบทุนต่อทุนหั้นนะคะเพื่อนๆเพื่ออยากได้ทุนมาต่อหั้นนะคะเพื่อนๆกับทุนต่อทุนโอ้ยงาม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  งามมากนะคะเพื่อนๆงามอะไร งาม ปัดเข่างามบัดเข่าหอมเลยแห้งสีงามกว่านี้นะคะเพื่อนๆบรรยากาศ ชีวิต เกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติเฮานะคะเพื่อนๆแล้วก็บ้านนาหลังน้อยของยายจ๋าน้อยอีหลีนะคะแต่ก็น้อยอบอุ่นอยู่นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายค่ะ